ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะในกิจกรรมที่สามนะคะเรื่องทิศนะคะ ค่ะ กิจกรรมที่สามเรื่องทิศนะคะซึ่งเราจะพูดถึงการกำหนดทิศนะคะ โดยเราจะสังเกตการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ ในภาพเป็นเกณฑ์นะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยคำถามก่อนทำกิจกรรมนะคะคำถามข้อที่หนึ่งก่อนทำกิจกรรมนะคะคำถามสำคัญนั่นก็คือเราสามารถกำหนดทิศต่างๆได้อย่างไร ข้อที่สองนักเรียนคิดว่าการกำหนดทิศใช้อะไรเป็นเกณฑ์ อ่ะการกำหนดทิศนะคะนั่นก็คือเราใช้การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์อ่ะและแหล่งอ้างอิงนะคะเป็นเกณฑ์ ข้อสามนักเรียนคิดว่าด้านที่มองเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นจากขอบฟ้ากำหนดเป็นทิศใดอ่ะพระอาทิตย์นะคะหรือดวงอาทิตย์นะคะขึ้นจากขอบฟ้าด้านทิศตะวัน ออกนะคะ ข้อสี่นักเรียนคิดว่า ด้านที่มองเห็นดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้ากำหนดเป็นทิศใด ก็คือดวงอาทิตย์ตกทางทิศตะวันตกนั่นเองค่ะ บันทึกกิจกรรมนะคะก่อนที่เราจะไปบันทึกกิจกรรมเราไปดูความรู้กันก่อนนะคะ ค่ะ ความรู้นะคะเรื่องทิศนะคะกรณีที่เราไม่มีเข็มทิศนะคะซึ่งเป็นอุปกรณ์เข็มทิศเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยบอกทิศนะคะเราสามารถใช้ตำแหน่งของดวงอาทิตย์เป็นหลักเป็นหลักในการบอกทิศได้นะคะถ้าเราไม่มีเข็มทิศ เช่นนะคะอ่ะเราดูยังไงก็คือในตอนเช้า ให้เรายืนกางแขนใช่ไหมคะและหันหน้า เข้าหาดวงอาทิตย์นะคะ ซึ่ง อ่าเป็นอะไรคะเข้าหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นทิศตะวันออกนะคะ ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก ทิศที่อยู่ด้านหลังเราอ่าก็ต้องเป็นทิศตะวันตกเพราะดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าทางทิศตะวันตก แขนขวาของเรานะคะจะชี้ไปทาง ทิศใต้นะคะส่วนแขนซ้ายนะคะ จะเป็นทางทิศเหนือจำไว้นะคะถ้า ดวงอาทิตย์ขึ้น เราหันหน้าไปทางดวงอาทิตย์แสดงว่าเป็นทิศตะวันออกข้างหลังเป็นทิศตะวันตกขวามือเป็นทิศ ใต้ ซ้ายมือเป็นทิศเหนือนะคะ อ่านี่คือตัวอย่างนะคะ อ่าสมมุติว่าดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวัน ออกนะคะเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออก อ่าดวงอาทิตย์ขึ้นเสร็จแล้วรับขอบฟ้าทางทิศตะวันตกแสดงว่าข้างหลังเราเป็นทางทิศตะวันตก แต่ถ้า อ่า เราอ่าเราดูขวามือนะคะขวามือจะเป็น ทิศใต้ซ้ายมือจะเป็นทิศเหนือ แต่ถ้าเปลี่ยนกันนะคะเปลี่ยนกันคือสมมุติว่าเราหันหน้ามาฝั่งนี้นะคะ ถ้าเราหันหน้ามาทางทิศเหนือใช่ไหมคะอันนี้คือเรา อ่าถ้าเราหันหน้าไปทางทิศเหนืออันนี้คือขวามือของเรา อ่าอันนี้คือซ้ายมือ ซ้ายมือของเรา อ่า ถ้าสมมุติว่านักเรียนหันหน้า มาฝั่งทิศเหนือ ข้างหลังนักเรียนก็จะเป็นทิศ ทิศใต้นะคะ เห็นไหมคะ ข้างหลังนักเรียนจะเป็นทิศใต้ขวามือจะเป็นทิศตะวันออก ซ้ายมือจะเป็นทิศตะวันตก สังเกตไหมคะ เราสังเกตเห็นใช่ไหมคะหรือถ้าเราหันหน้า ไปทางทิศตะวันออก เห็นไหมคะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก นะ ข้างหน้าก็เป็นทิศตะวันออกข้างหลังทิศตะวันตกขวามือทิศใต้ซ้ายมือ ทิศเหนือเหมือนกันยังไงเราไปดูนะคะ อ่านักเรียนไปหันไปดูว่า เห็นไหมคะถ้านี่คือ ถ้าที่ทิศตะวันออกใช่ไหมคะตรงนี้คือทิศตะวันออกเห็นไหมคะดวงอาทิตย์ขึ้น แต่เด็กคนนี้ไม่ได้หันหน้าไปทางทิศตะวันออก แสดงว่าขวามือเขาเป็นทิศอะไรคะ ขวามือเป็นทิศตะวันออกตรงข้ามขวามือต้องเป็นทิศอะไรคะที่ อ่าพระอาทิตย์ตกนะคะนั่นก็คือทิศตะวันตกนะคะถ้าขวามือเขาเป็นทิศตะวันออกซ้ายมือเป็นทิศตะวันตก อ่าข้างหน้าต้องเป็นทิศเหนือนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นทิศ ทิศใต้นะคะ ค่ะคำถามหลังกิจกรรมนะคะคำถามหลังกิจกรรม ข้อที่หนึ่งด้านที่มองเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้น อ่าดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นทางทิศใดคะ อาทิตย์ตะวันออกนะคะดวงอาทิตย์ปรากฏทางทิศตะวันออก ด้านที่มองเห็นดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้านั่นก็คือด้านทิศตะวัน ตกนะคะ เมื่อ อ่า ให้ด้านขวามืออ่ะขวามือเห็นไหมคะขวามือ ถ้าขวามือเป็นทิศตะวันออก ซ้ายมืออาจจะเป็นทิศตะวันตก ด้านหน้าจะเป็นทิศเหนือใช่ไหมคะที่เราดู ด้านหลังจะเป็นทิศใต้นะคะ คือด้านหน้าเป็นทิศเหนือ ด้านหลังเป็นทิศใต้ สรุปการทำกิจกรรมนี้ได้ว่าอย่างไรสรุปนะคะ สรุปคือคนบนโลกจะมองเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นทางด้านหนึ่ง ซึ่งกำหนด ทิศที่ดวงอาทิตย์ขึ้นเห็นไหมคะ ให้เป็นทิศตะวันออก และมองเห็นดวงอาทิตย์ตกทางอีกด้านหนึ่ง ซึ่งกำหนดให้เป็นทิศตะวันตก และเมื่อ ให้ด้านขวามือ อยู่ทางทิศตะวันออก ด้านซ้ายอยู่ทางทิศตะวันตก ด้านหน้าต้องอ่าก็จะเป็นทิศเหนือ ด้านหลังเป็นทิศใต้นะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้อย่าลืมทำนะคะ สวัสดีค่ะ